ขุดหลุมก่อนนะคะ ขุดหลุมลงก่อน แล้วเราก็ ดันก้น ค่ะ ก็จะได้กระถางนี้กระถางหนึ่งนะคะ ก็จะได้กระถางหนึ่ง แล้วเราก็จะได้อย่างนี้นะคะ เอานะคะ สวยมากเลยค่ะ เดี๋ยววันนี้ก็จะใส่นี้นะคะสองอย่างนี้นะคะ ช่วยบำรุงเขานะคะ น้ำก็ มีแก้วใช้แก้วมีขันใช้ขันนะคะ ค่อยๆลดนะคะ ลดต้นออมชมพูเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่น่ารักนะคะ วันนี้จะพามาปลูกต้นบอนสีนะคะเขาชื่ออีเหนานะคะ แล้วก็ออมชมพูนะคะ วันนี้แม่ปานจะพามาปลูกนะคะ ก็ปลูกไม่ยากนะคะ ง่ายๆนิดเดียวทำยังไงแบบไหนให้เขาแตกราก แตกหน่อออกเยอะนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ ค่ะก็จะมีดินนะคะ ดินนี้ถ้าเราไม่มีดินบ้านเราก็ใส่ดินถุงสำเร็จก็ได้นะคะเขาก็ทำมาดีนะคะ ก็มีดินแล้วก็มีแกลบเผานะคะ ค่ะ แล้วก็มี เศษใบไม้นะคะ มีเศษใบไม้ค่ะ นี่ค่ะ ดินสำเร็จค่ะ แม่ปานจะใช้วันนี้นะคะ และแม่ปานก็จะใส่ ใบไม้แห้งไปด้วยนะคะ เป็นใบมะขามนะคะ ใส่ไปด้วยค่ะ นิดหน่อยนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ นี่แม่ปานก็ใส่ไปแล้วครึ่งหนึ่งนะคะ ดินนะคะ ดินเขาเหลือครึ่งถุงแม่ปานก็เลยเทใส่กระมังก่อนนะคะ และแม่ปานก็จะเอาใส่อีกนะคะ แม่ปานจะเอาดินใส่อีกค่ะ ใส่ไปเลยเต็มกระมังเลย เพราะว่าเขากระถางใหญ่ แล้วเราก็มาคลุกเคล้าเลยนะคะ ค่ะแม่ปันผสมเสร็จแล้วแล้วเราก็ ใช้นี่เลยนะคะ วันนี้แม่ปันจะปลูกอีเหนานะคะ นะคะ อีเหนาสวยมากเลยค่ะ ลายเส้นกระดูกเขาสีเขียวเข้มมากเลยค่ะ สวยจริงๆเลยค่ะ วันนี้แม่ปานจะมาปลูกนะคะ ให้เขา แตกหน่อ แทงยอดออกมาเยอะๆนะคะ ก่อนอื่นแม่ปานก็จะใส่กาบมะพร้าวสับนะคะ รองก้นกระถางเดียว ค่ะก็จะได้ประมาณนี้ แล้วเราก็เอาดินใส่เลยนะคะ ดินดีปลูกอะไรก็งามนะคะ นี่แม่ปางก็ได้มาไม่แพงนะคะ ถูกมากเลยค่ะ ขุดหลุมก่อนนะคะ ขุดหลุมลงก่อน แล้วเราก็ ดันก้น โอ้มดเต็มเลยค่ะ มดเต็มเลย มดอยู่ในลำต้นเขา อยู่ใต้ ดิน อยู่ใต้กระถางเพียบเลย แล้วเราก็ เอาดินกลบนะคะ ใส่ดินกลบอีกนะคะ ถางหนึ่งนะคะเนี่ย เสร็จแล้วปลูกเสร็จแล้วนะคะ งามมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวเขาก็แตกหน่อแทงยอดออกมาอีกนะคะ เห็นไหมคะเขาแตกหน่อออกมาแล้วเนี่ยค่ะ ต้นเล็กๆเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ อีกกระถางหนึ่งก็จะปลูกออมชมพูนะคะเขาเป็นพุ่มใหญ่มากเลยค่ะ เห็นไหมคะแม่ปานต้องแยกกระถางนะคะ จะใส่ แม่ปานจะเปลี่ยนใส่กระถางนี้นะคะ แล้วเราก็มาเทดินเลยนะคะ ใช้ดินสำเร็จเลยนะคะ เอาดินถุงเรานี้แหละค่ะ ใช้ง่ายดีนะคะ ดินเขาก็มาดีแล้วนะคะ แล้วก็ใส่เศษใบไม้เลยค่ะ แล้วเราก็คนนะคะ แล้วเราก็ใส่กาบมะพร้าวรองก้นนะคะ ใส่กาบมะพร้าวรองก้นกระถางเลยนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ แล้วเราก็ดินใส่ แล้วเราก็ใส่พอประมาณนะคะ แล้วเราก็ขุดหลุมนะคะ ขุดหลุม เอา ออมชมพูลงเลยนะคะโอ้โห รากเขาเยอะเลยนะคะ เห็นไหมคะ รากเขาเต็มเลย แล้วเราก็ดินใส่นะคะ กดๆหน่อยๆนะคะ อย่ากดแรงมากนะคะ กดเบาๆค่ะ แล้วเราก็จะได้อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวแม่ปานก็จะได้ขยายนะคะ ให้เขาอยู่ตัวก่อน เอามาขยาย เอาขยายออกนะคะ เขาเรียกออมชมพูนะคะ กำลังงามเลยค่ะ แล้วเราก็เอากาบมะพร้าวสับคลุมหน้าเขาหน่อย ไม่ให้หน้าดินแห้งนะคะ ค่ะวันนี้แม่ปานปลูกได้2กระถางนะคะ เปลี่ยนกระถางใหม่ให้เขาแตกกอพุ่มใหญ่นะ เขาก็จะได้อย่างนี้นะคะคุณผู้ชมเห็นไหมคะ ออมชมพูแล้วก็อีเหนานะคะ สวยมากเลย เดี๋ยวเราไปเอาน้ำมาลดเลยนะคะ ค่ะก็จะใส่นี้นะคะ2อย่างนี้นะคะ ช่วยบำรุงเขานะคะ น้ำก็ประมาณ10 ลิตรนะคะ แม่ปานจะมาใส่ ผงชูรสค่ะผงชูรสนี้ก็บำรุงรากนะคะทำให้ลำต้นใหญ่ใบเขียวใบใหญ่นะคะ ให้รากเขาหาอาหารชอนชัยได้ดีนะคะ ใส่ประมาณ1ช้อนชานะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ1ช้อนชา ใส่เลยค่ะ เครื่องดื่มชูกำลังนะคะก็มีวิตามิน B5 B6 B12 นะคะ ปานจะใส่วันนี้นะคะ ทำให้ลำต้นแข็งแรงนะคะ ใบสดชื่น ไม่เหี่ยวเฉาง่ายนะคะ ก็จะใส่เลย1ฝาค่ะ ใส่เลย1ฝานะคะ แล้วเราก็คนเลยค่ะ คนให้เข้ากัน รดเลยค่ะ มีแก้วใช้แก้วมีขันใช้ขันนะคะ ค่อยๆลดนะคะ รดต้นออมชมพูเราด้วยนะคะ เขาก็จะได้แตกกอนะคะ เป็นพุ่มใหญ่นะคะ อีเหนาเขาก็จะได้แตกกอเป็นพุ่มใหญ่เหมือนกันนะคะ อีเหนาค่ะ จะใช้มีแบบถาดรองก้นก็ได้นะคะ อีเหนาค่ะ หรือว่าไม่ใช้ก็ได้นะคะ อีเหนาเขาไม่ค่อยชอบแดดนะคะ เราต้องอยู่ใน ร่มรำไรนะคะ ออมชมพูนี่ก็เหมือนกันนะคะ ไม่ค่อยชอบแดดนะคะ เราต้องเอาไว้ในร่มนะคะ นี่ก็จะกรุงไกเซอร์นะคะ เห็นไหมคะ สวยมากเลยค่ะ อีเหนามีสองกระถางนะคะ อีกกระถางหนึ่งยังไม่ลงกระถางใหญ่นะคะ อีเหนาใบใหญ่ ใบใหญ่จริงๆเลยค่ะ ใบใหญ่เท่าหน้าเลย เห็นไหมคะ ใส่กระถางแล้วก็สวยนะคะ เห็นไหมคะคุณผู้ชม ใบใหญ่ใหญ่ค่ะ เห็นไหมคะ ออมชมพูนี่ก็เป็นพุ่มกอใหญ่เลยค่ะ สวยมากเลย อันนี้เขาก็เรียกนกกระทานะคะ นกกระทา ลายสวยมากเลยค่ะ ทับทิมเม็ดเล็กนะคะเนี่ย เขาเรียกทับทิมเม็ดเล็กค่ะ ร่อนทองนะคะ ค่ะเป็นยังไงคะปลูกง่ายนิดเดียวเองนะคะ เห็นไหมคะ คุณผู้ชมก็ลองปลูกดูนะคะ ถ้าใครมีบอนสีนะคะ ปลูกง่ายนิดเดียวเองนะคะ จะได้แตกหน่อ แตกหน่อแทงยอด ออกดอกออกใบเยอะๆนะคะ ค่ะคลิปนี้ดีมีประโยชน์คุณผู้ชมชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแม่ผักบุ้ง Channel ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ